คือเครื่องแน่นมาก กล้วยมาแบบลูกอะเป็นลูกอะ
หมื่นแคลจริงๆอะ
สวัสดีค่ะพลอยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พลอยค่ะ
เฟิร์นค่ะ วันนี้เรามากับรายการใหม่ รายการใหม่ของเราชื่อรายการอะไรคะ
หมื่นแคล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 
เหมือนพวกงานวัดปะที่แบบว่าเสียงก้องๆอะ
เหมือนมัคคารายก
ซึ่งรายการเนี้ยมันมีดียังไง
มันต้องใหญ่
ต้องยักษ์แคลเยอะๆให้สมกับเป็นเมนูหมื่นแคลของเรา
ไม่ใช่แคลเยอะๆนี่ไม่ใช่รายการหมื่นแคลนะ
เออเพราะนะ
เธอจะยักคออีกทำไมเนี่ย
ก็จะแบบไม่ใช่ <laughs> เหมือนฝรั่งอะ
ทำไม่ได้
ไม่ใช่นะจ๊ะ แล้ววันนี้เมนูที่เราจะพาทุกคนมาดูเป็นเมนูชานมไข่มุกวิปสูง
ยาวไป
สูงแบบเจ็บคอ <laughs> อยากจะพาพลอยมา เพราะว่าพลอยเคยไปร้านที่แบบว่าเป็นวิปครีมสูงๆใช่ไหม
ใช่กี่ล้านนะ
ก็เลย
5 ล้าน
วันนี้ที่จะพาพลอยมาเนี่ยมันสู้ได้หรือเปล่า
15 เซนสู้ไหวเหรอ
อันเนี้ยกี่ช็อตไม่รู้แต่ที่รู้อะขิงก่อน <laughs> ไม่รู้เท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าขอขิงก่อน แล้วก็ไม่ได้มีแค่ชานมไข่มุกนะ
มีอะไรอีก
มีเป็นไอ้นี่ด้วยตัวน้ำแข็งใสภูเขาไฟใสใหญ่มาก เพราะว่าเฟิร์นอะ
ก็น้ำแข็งใสภูเขาไฟมันก็ปกติปะ
สั่งแบบว่าไม่เพราะเนี้ยมันใหญ่มากพลอยจะเห็นแล้วพลอยจะรู้ว่ามันใหญ่กว่าตัวพลอย
อยู่ที่ไหนกว่าตัวเหรอ
ขิงก่อน
ตอนนี้พี่เขาพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูพี่เขาทำน้ำแข็งใสกัน
ใช่ มันจะน่ากินแค่ไหนอุ้ยต้องไปดูกัน
แต่ที่เห็นนี่คือท็อปปิ้งเยอะมาก
นี่คือท็อปปิ้งที่เฟิร์นเลือกไว้
อันนี้ แค่ชามนี่ก็รู้เลยนะว่ายักษ์ขนาดไหน
บอกแล้วว่ามันใหญ่เท่าตัวพลอยเลย
แสดงว่าตัวไพเล็ก
จ้า โอ้นี่คือฐานโอ้ใหญ่มากอะพลอย
มันเหมือนภูเขาไฟที่แบบมีรูตรงกลาง
เออเอายังไม่หมดนะเนี่ย ยังไม่หมดนะฮะ อ๋อ ก็คือว่าจานอะ
เป็นส่วนประกอบ
เย็นไหมคะพี่
มีใครเคยสั่งแบบนี้ป่ะคะพี่
มีครับ
แล้วอย่างนี้เขาต้องมากี่คน
แล้วแต่
แต่นี่หนูมา2 คนนะหนูยัง คืออันเนี้ยเฟิร์นสั่งเป็นเมนู
เมนูอะไร
นมสดกับช็อกโกแลตเป็นอย่างละครึ่ง
นมสดช็อกโกแลต
แล้วเนี่ยไอ้ท็อปปิ้งข้างๆตรงเนี้ยจะเอาไปใส่ในตัวนี้ ที่เขาทำเหมือนนี่แหละเครื่องปั้นดินเผา
โอ่งอะปั้นโอ่งพี่ปั้นโอ่งไม่สูงไม่ได้นะคะพี่
เออ ที่เขาเริ่มปั้นเป็นรูปเป็นร่างอ่ะ
พี่เขาเหมือนปั้นโอ่งจริง
เขาให้แบบไม่ห่วงเลยนะ
ใหญ่กว่านี้มีอีกไหมคะพี่
อันนี้ใหญ่สุด
ใหญ่สุดแล้ว
อันนี้ใหญ่สุด
คือถ้าใหญ่กว่านี้
จะบอกว่าถ้ามีใหญ่กว่านี้ให้จัดมาเลย
พอเหอะ
โอ้โห
ชุ่
ตอนนี้นมหมดไปแล้วครึ่งขวด
มฉ่ำ ต่อมาเป็นช็อกโกแลต
หนูน่ากินเนาะ
เหมือนหยินหยางอะตอนนี้ <laughs> ข้างหนึ่งขาวข้างหนึ่งดำ
งั้นพอเลือกสีขาวแล้วกัน
อ้าวพูดดักขนาดนี้เฟิร์นก็ต้องกินช็อกโกแลตแล้วล่ะ
คือท็อปปิ้งเยอะมากอะ แน่นมาก กล้วยมาแบบลูกอะเป็นลูกอะ
หมื่นแคลจริงๆอะ นี่คือเรายังจะมีที่ใส่วิปครีมอีกไหม
อันนี้มีคนกินหมดไหมคะพี่
จริงเหรอแล้ววันนี้เราสองคนจะกินหมดไหม
นั่นสิถึงเวลาที่พี่เขากำลังจะลงวิปครีมแล้วจ้า
ใช่โอ้โห
ดูท่าเช็คท่าเช็ค ถ้าถือไปนี่จะล้มไหมคะ
โอ้
อ้าปากสมกับชื่อร้าน
อุ้ยเป็นเวลาเป็นรูปเวลา
ถ้าท็อปปิ้งจะเยอะขนาดนี้ กินยังไงให้หมดอ่ะ
โอ้ยใหญ่มากใหญ่แบบ
เอาจริงป่ะ
ใหญ่มาก
ยอมแพ้ถ้าเมนูเนี้ยขอยอมแพ้
เขาบอกว่า XL นี่คือต้องมากิน 6-7 คนเลยนะแล้วคือเรามา <laughs> 2คนแล้วนี่เขามีนี่ด้วย
นะนี่คือเราสองคน ราดนมราดนม
เมนูหมื่นแคลจริงๆมีทั้งวิปครีมนมสดมีโอ้โหสารพัดนึก
แบบว่ามัร์ชเมลโล่ซีเรียลโอริโอ อร่อยอ่ะ
วิปดีมาก
มันหวานหวาน
ว้าว โอ้โห ตรงคอนเซ็ปต์ชื่อรายการมาก
หมื่นแคลจริงอ่ะ
เอาให้หมดเลยเราจะเป็นเด็กอ้วนที่สมบูรณ์
เอาจริงว่า ถ้าวันเนี้ยกลับไปแล้วหน้าไม่บวมนะ
โอ้โหให้เตะเลยอะถ้าจบคลิปนี้ไปแล้วเฟิร์นกับพลอยอะหน้ายังเรียวอยู่อะ
จริงๆแล้วเราหน้ากลมมาตั้งนานแล้ว
ไหนลองชิมอันที่เป็นแบบน้ำช็อกโกแลต
มันเหมือนโอวัลตินเลยเธอสมชื่อว่าเวลาหวานจริง
ติดใจวิปมากอะวิปดีมากสตรอเบอรี่ดีมาก
พลอยชอบกินวิปครีมมาก แต่มันสมชื่อจริงนะมันหวานทุกอย่างเลยอ่ะ
มันหวานใช่ไหมเพราะว่าเฟิร์นอันนมข้นเยอะไป เดี๋ยวต้องกินกับแบบเครื่องท็อปปิ้งเขาให้ท็อปปิ้งแบบไม่อั้นเลยนะแล้วแบบ
อันนี้กี่อย่างนะ8 ป่ะ
8 อย่าง
ชน
ชนทุกงาน เฮ้ยแต่ว่าทุกคนไอ้นี่ดีจริงขนมปังร้านเนี้ยเขาแบบว่ามันจะกรอบๆเนาะคือดีมากวิปใหญ่มากทุกคนดู
กรอบกรอบ
ใหญ่จริง
คือมันไหลอ่ะมันไหลลงมาแบบเป็นลาวาป่ะแล้วตอนนี้ไม่มีใครช่วยเรากินเลยอ่ะ
แล้วคือเรามากัน2คนพลอยเราต้องอย่าทำให้มันดูทรมานเว้ยมันคือรายการหมื่นแคล อย่าทรมาน อร่อย ว้า
เวลาหวานก็คือเวลาหวาน
อร่อยอ่ะ อร่อยแบบ
หวานหวาน
ก่อน
เราเหมือนเมาของหวาน
พลอยเป็นไรมาของหวานกันใช่ไหม
ไม่รู้เป็นไร
เวลาผู้หญิงได้กินของหวานก็จะคึกคืนประมาณนี้นะคะคุณผู้ชายทั้งหลาย
อันนี้เหมือนเป็นบ้า
เมนูน้ำแข็งใสนะคะก็จะมีให้เลือกหลายไซส์เลยว่าเราอยากกินไซส์ไหนเลือกน้ำได้ว่าอยากกินน้ำไหนท็อปปิ้งคือเยอะมากแต่ถ้าใครอยากได้วิปครีมแบบเฟิร์นนะก็ต้องเพิ่มไปตามช็อต
ช็อตละ10 บาท
ทุกคนจะสงสัยใช่ไหมว่ามันหมื่นแคลยังไงเพราะว่าอีเนี่ยแค่ถ้วยเนี้ยคือเราใส่ไปหมดเลยนะ
ตอนทำเมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมมีน้ำราดที่เป็นนมนมหวานๆอ่ะเพิ่มวิปครีมอีก
แล้วท็อปปิ้งนี่มีทั้งแบบคิทแคทมีคอนเฟกมีขนมปัง
โอริโอ โคอาลามาสแต่เขายังดีที่มีแบบผลไม้มาให้อ่ะ
มี แบบตัดเนี่ยถ้วยเนี่ยเพราะว่ากี่แคลเพราะว่า 3,000 น้อยไปปะ
น้อยไปเดี๋ยวนะชานมไข่มุก1แก้วเท่ากับ
5,000 400 แคล
400และอันนี้ มันมากกว่าชานมไข่มุกแก้ว
ผมว่า 40เป็น40
4,000
4,000
ใช่ป่าวะ
ก็ยังคือยังไม่ถึงเหรอ
นี่พวกเราตกเลขกันป่ะ
คนเราทำรายการแล้วกลับไปเรียนคณิตกันก่อนก็คือเอาไปว่าอันเนี้ยครึ่งหมื่นถึงไหมครึ่งหมื่น
40,000ไม่ใช่
ครึ่งหมื่นพลอย จุด 4,000
4,000
5,000 แคลปะ
ไม่พลอยว่า6
ฝากบอกบอสนะคะสมัครฟิตเนสให้หนูสองคนด้วย
คือตอนเนี้ยจะกินหมดยังไง
พลอยอย่าเพิ่งท้อมี
ยังไม่หมดเดี๋ยว
ยังไม่หมดยังมีชานมไข่มุกวิปสูง
เฮ้ยเอามาสู้กับของพลอย
อันเนี้ยคือ5ช็อตแต่ว่าวิปครีมอะน่าจะ7ช็อตเลยมั้ง
ใช่หรอ
ก่อนที่เราจะกินอันนั้นอะ
เราต้องกินอันนี้ให้หมดก่อน
อันเนี้ย ชานมไข่มุกเราสั่งคนละแก้วเลยไหมจะได้เติมเต็ม
รู้ได้ไง
คืออันเนี้ยใหญ่มากสูงมากวิปคือสูงมากอันนี้คือสู้ได้ปะ
ยอมแล้ว ยอมได้
ยอมแล้ว
ยอมได้ยอมแล้ว
มาเดี๋ยวเราลองชิมกันนะเพราะอันนี้เป็นชานมไต้หวันใช่ไหม
แล้วเราจะกินยังไงอ่ะ
ไม่ไงดูดข้างบนอ่ะ
ถ้าถึงไม่ได
เฮ้ยไม่ได้
้
แครอทพลอย
คืออยากจะปักลงไปก็กลัววิปครีมร่วง
เอานะเป็น
มันใหญ่มากเลยนะ
พลอยพลอยพลอย
ทำไงอ่ะกัดคนละค่ะ
เอายัง
สองแล้ว
จะกินทีก็แบบจะทิ่มตา โอ้ยพอมันจะล้มจริงๆอะเนี่ยจริงๆอะเดี๋ยวนี้เขาทำให้แค่5ช็อตเพราะว่าเดี๋ยวมันล้มด้วยแหละ
ใช่แต่
อันนี้เราสั่งแบบเกิน limit ไปมากอะ
เพราะว่าเราเล่นของใหญ่ ถ้าใครจะกินไข่มุกข้างล่างต้องกินวิปครีมข้างบนให้หมดก่อนนะ
แนะนำให้สั่ง5แต่วิปครีมเขาอร่อยมากเลยอะ
อร่อยแต่เมื่อกี้ เธอยังไม่อิ่มอีกเหรอ
ฮะ
อันเมื่อกี้
ยัง <laughs> เธออิ่มแล้วเหรอ
นมมันเริ่มตี
ทุกคนมาแล้ว
เอามือ อุ้ย stun อะถึงกับ stun ใหญ่กว่าอันเมื่อกี้อีกนะ
อันนี้คือนมคาราเมลเฟิร์นอะไปถามเขาว่านอกจากตัวชานมไข่มุกมีอันไหนแนะนำอีกไหม
นม โอ้ โอ้โอ้
มันรู้แล้ว
โอ้
เป็นการกินที่ลุ้นระทึกที่สุดตั้งแต่เคยกินมา
เหมือนพี่เขาลุ้นระทึกกับเรา <laughs> ยืนมองเมื่อกี้ ไม่รู้จะรับมันยังไงอ่ะ
เฟิร์นรู้นะว่าคนดูเขาก็ต้องลุ้นกับเราจะล้มปะวะ
มันจะร่วงหรือเปล่าคือมือมันเอาออกห่างจากอันนี้ไม่ได้อ่ะ
นี่เรารู้ว่าต้องทำไง นี่ไง
ไอ้เฟิร์น
ก็ต้องเลี้ยว พอลองกินคาราเมลดีมาก นี่ขนาดแบบไม่ได้สั่งหวานน้อยหรือหวานเยอะเลยนะคือหวานแบบ
เอีย
เป็นการกินที่ เชื่อว่าถ้าใครดูอยู่ก็คงคิดว่าไอ้พวกนี้มันโลภ
มันเลอะเทอะมากเลยนะอยากร้องเพลงมากเลยอ่ะ
จะสั่งอะไรเยอะแยะ เพลงอะไร
อ๋อจะพูดได้ไง
ไม่ขอเพลงขึ้นพออย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอ
อ่อนแอมากเลยตอนเนี้ย
แม้จะล้ม
แก้วนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวเราไปถามพี่เขาเลยอ่ะ
พี่จ๊ะ
พี่คะ
พี่เขาเดินหนี แต่ตอนนี้พอคิดว่าแก้วเนี้ย110 บาท
115 บาท
อีก5 บาทมาจากไหนวะ
ส่วนของเฟิร์นอันเนี้ยนมคาราเมลอันเนี้ย120 บาท
อันนี้10อีก5 บาทมาจากไหน
วิปครีมอะทั้งหมด8ช็อต
แสดงว่าเราบวกผิด
ใช่
บวกต่ำไปอันหนึ่ง
ชานมอ่ะ30 บาทไข่มุกอ่ะ
5 บาทเหรอ
5 บาท ถูกแล้ว
อืม
เดี๋ยวทำที่คุย <laughs> ส่วนตัวน้ำแข็งใสอะนะมันแค่219 บาทเท่านั้นไซส์ XL คือ
ท็อปปิ้ง8 อย่าง
น้ำอ่ะได้เลือกได้ถึง5รสแต่วันนี้10,000 แคลอ่ะสำเร็จมากเลยนะ
จริงเหรอ
เพราะว่าเราอ่ะกินแคลอรี่ไปเยอะมากเป็นไงพลอยสำหรับเมนู10,000 แคลวันนี้
อันนี้ลอยไปแล้ว <laughs> ลอยไปแล้ว
ตื่นตื่น
ลอยไปกับหมื่นแคลแล้วนะก็ดีเพราะมันใหญ่มันยักษ์มันเข้ากับคอนเซปต์เราทุกอย่าง
ก็คือ รายการใหม่ของเราเป็น10,000 แคลเมนูทุกอย่างมันก็จะใหญ่ยักษ์
เบิ่มอะ
ก็ต้องฝากติดตามรายการใหม่ของพวกเราไว้ด้วยนะคะที่สำคัญคือขอบคุณมากนะคะสำหรับคนที่กด Subscribe เพิ่มนะเพิ่มเยอะมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
มีอะไรก็ติชมได้ข้างล่างคอมเมนต์เลยเนาะ
แล้วก็ถ้าอยากให้เราไปกินที่ไหนพาไปที่ไหนใหญ่ๆยักษ์ๆสำหรับรายการหมื่นแคลอันนี้ก็บอกกันมาได้
ใช่ ใช่ยังไงอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดกระดิ่งกด Subscribe ด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบาย